ขนมจีนจ้า ขนมจีนน้ำยากะทิทูน่าไก่ค่ะ นะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ ว้าว โอ้ยน้ำยาข้นคลักเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลย ขี้เกียจยกกระทะค่ะ ใส่กล่องเนี่ย สะดวกกว่าค่ะ กระทะมันใหญ่มันหนักค่ะ ทุกคน โอ้ยน่าทานมาก โอ้โห น้ำยาข้นมาก ใส่ทูน่าไป2กระป๋องค่ะ ข้นมาก ยังเหลืออีกนะ ยังไม่หมดนะ เติมพริกป่นหน่อยนะ นี่ แล้ว โอ้ยน้ำลายไหล คนเลคนเลหน่อยนะ โอ้ยทุกคน แซ่บ รสชาติเจ้มจนมาก ทำเอง ทานทำเองกินเองค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะ ถ้าเราอยากทาน อาหารไทยอาหารอีสานนะคะ ต้องทำเองเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเราไปซื้อเขาตามร้านอาหารไทยนะคะ แพงค่ะ แพงมาก อือหือ อืม กรอบ อือหือ สดน้ำสดน้ำ น้ำข้นๆ อือหือ อืม ต้นหอมใหญ่มาก อืม อืม